สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่262กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 เลยนะครับพี่ๆสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิม ในทุก EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมสนใจเป็นหมายเลขไหนก็สามารถจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน EP นี้นะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่24ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็นะครับผมอย่าลืมนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระนะครับผมแล้วก็เป็นหมายเลข EP นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์มือถือไว้ได้เลยนะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมเช่าไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้รับพระที่ตรงตามพี่ๆที่เช่าบูชาไปเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับสำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับผมเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับพี่ๆเนื้อผงเกสรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมตุ๊กตาเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้แล้วนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมถ้าหากท่านใดเช่าบูชาไปแล้วนะครับก็จะรับพร้อมการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนได้เลยนะครับมีให้ชมทุกมุมเลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมรุ่นที่1นะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับนี่นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2แล้วนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ ได้รับมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมของพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมภาษีเจริญรุ่นที่1นะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นประเภทพระเนื้อดินยอดนิยมนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคานะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่3แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับผมองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับพระพุทธ25ศตวรรษนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมหมายเลขที่3ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆปิดตานี้นะครับผมเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระปิดตายันยุ่งเสียงแหลมนะครับผมเสียงแหลมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่4นี้นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปัน550 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระรอดนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับผมกรุมหาวันนะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ850 บาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ850 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระรอดกรุมหาวันพิมพ์ใหญ่จังหวัดลำพูนนะครับผมที่ได้รับรางวัลมานะครับ นี่นะครับผมรายการที่5แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา850 บาทนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมสวยงดงามนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ 850 บาทนะครับผมหมายเลขที่ 5 นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมของ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับผมกรุมหาวันนะครับผมจังหวัดลำพูนนะครับเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับผมรายการที่ 56 นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลนะครับ ราคานี้ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 6 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่ 6 นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 6 แล้วนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผมสอบถามเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับเมื่อกี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับผมปิดตาปูโต๊ะกระหนกข้างเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 7 นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมราคาแบ่งปันเท่ากันเลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผม750 บาทนะครับพี่ๆ750 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์กระหนกข้างนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 8 แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็น พระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผม เกศชัยโยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อ๋อนี่เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์7ชั้นปู่โต๊ะนะครับผมสมเด็จ7ชั้นปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จพิมพ์7ชั้นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับพิมพ์จะคล้ายนะครับผมเกศชัยโยเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปัน450 บาทนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 8 แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับผมจอบใหญ่พ่อไปวัดกำแพงนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 9 แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับ นี่นะครับผมปี 2478 นะครับผมรายการนี้นะครับผม450 บาทนะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม เป็นหล่อโบราณนะครับพี่ๆเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นหล่อโบราณนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมหรือว่าชอบใจนะครับ ลองติดต่อสอบถามลองทักเข้ามากันได้นะครับผม ปีพ.ศ. 2478นะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ450นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็น ชุดหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรเป็นชุดกรรมการนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับอำเภอสังขบุรีนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับผมหมายเลขที่10นี้นะครับ ชุดกรรมการนี้นะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยนะครับจะมีสมเด็จหลวงพ่อกวยแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมอยู่ในชุดนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขที่10นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆ600 บาทเลยนะครับผมได้ทั้งหมด2อย่างเลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันก่อนนะครับผม ตอนนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมจะเป็นล็อกเก็ตนะครับแล้วก็จะเป็นสมเด็จนะครับผมอยู่ในชุดนี้เลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังล็อกเก็ตจะเป็นหนุมานนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับสมเด็จพ่อกวยนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระศิวลีนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่10แล้วนะครับผม นี่นะครับผมชุดนี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลีนะครับผม นี่นะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับ EP นี้มีทั้งหมด24 รายการนะครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงหมายเลขที่10แล้วนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อฉุย เป็นหลวงพ่ออีนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยครับ พระอุปชาอีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับผมชลบุรีนะครับปีพ.ศ. 2473นะครับผมสำหรับหมายเลขที่11นี้นะครับผม หลวงพ่ออีนี่นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคา500 บาทนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมพระอุปชาอีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ ปี 2473 นะครับผมหลวงพ่ออีนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผม500 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม650 บาทนะครับเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับได้ไปก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2503 นะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยเดิมแบบนี้นะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่12องค์นี้นะครับผมเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆพ่อฉุยองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสำหรับพ่อฉุยหมายเลขที่13นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเลยนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ พ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2465นะครับผม เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมผิวนะครับลองดูลองชมกันได้ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับพี่ๆ สวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่13แล้วนะครับผมราคานะครับ500 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อกลั่นนะครับหมายเลขที่14แล้วนะครับผมพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผมองค์นี้550 บาทนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆหลวงพ่อกลั่นองค์นี้นะครับผมวัดพญาตการามนะครับปีพ.ศ.นะครับผม2469นะครับผมนี่นะครับดูเหรียญนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับผมองค์นี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ พ่อกลั่นนะครับผมองค์นี้หมายเลขที่14แล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับหมายเลขถัดมาหมายเลข15แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับเหรียญนี้450 บาทนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่15แล้วนะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับผมปูไข่องค์นี้นะครับ ลองดูลองชมได้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นรอยจานมือเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่15แล้วนะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับรายการหมายเลขที่16นะครับผม นี่นะครับผมปิดตามหาเสน่ห์เนื้อก้นครกองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคานะครับ700 บาทนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมดูผิวกันได้ครับสวยเดิมนะครับผม อักขระอักษรด้านหลังนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ นี่นะครับหมายเลขที่16แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน700 บาทนะครับหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปลุกเสก3ไตรมาสนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมองค์นี้นะครับผมฝังตะกรุดดอกใหญ่ๆเลยนะครับผม1ดอกนะครับหมายเลขที่17องค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับปิดตาเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพีรายการที่17องค์นี้นะครับราคานะครับผม450 บาทนะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเนี่ยนะครับ ท่านใดนะครับผมชอบความเก่าความเดิมนะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมองค์นี้กันดูก่อนได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ450 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผม ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมเนี่ยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่18องค์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ท่านใดชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่18แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อสุดนะครับผมเป็นรุ่นเสือเพ่นนะครับปี17นะครับพี่ๆเนื้ออันปาก้านะครับผมองค์นี้550นะครับผมสำหรับหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับรุ่นเสือเพ่นนะครับผมเนื้ออันปาก้ารายการที่19นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นเสือเพ่นปี2517นะครับผม นี่นะครับผมพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้ออันปาก้านะครับผมรายการที่19องค์นี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับสำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับผมเนื้อก้นครกหรือว่าเนื้อลายเสือนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ผิวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม1ดอกนะครับเป็นปิดตานะครับผมพิมพ์ ปลดหนี้นะครับผมนี่นะครับปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่20องค์นี้นะครับ700 บาทนะครับผม หมายเลขถัดมาหมายเลขที่21ครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมองค์นี้500 บาทนะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับผมนี่นะครับ เป็นหล่อพิมพ์นิยมด้วยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผิวองค์นี้ถือว่าสวยเก่าเดิมเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่21แล้วนะครับผม นี่นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับผมปาวโรนะครับผมหมายเลขที่22แล้วนะครับผมเป็นรุ่นเสา5นะครับพี่ๆเหรียญปู่แพ้วรุ่นเสา5นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วรุ่นเสา5นะครับผมนี่นะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับผมสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นรุ่นเสา5นะครับผม นี่นะครับผมวัดรังหมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับพี่ๆรุ่นเสา5นะครับผม ตอกโคตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไหล่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับผมเสา5นะครับพี่ๆนี่นะครับผมตำบลรังพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับพ.ศ. 2555นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม 650 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ 23 แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับผมสำหรับพ่อกลั่นหมายเลขที่ 23 นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม องค์นี้นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะครับผมกันน้ำนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับนี่นะครับที่ระลึกนะครับผมในการนะครับ ปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับ400 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ 24 แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผม มงคลจักรวาลนะครับพี่ๆหรือว่าพระปิดตาวัดเขาอ้อนั่นเองนะครับผมหรือว่าพระปิดตาพังพการนั่นเองนะครับปีพ.ศ. 2545 นะครับผมจังหวัดพัทลุงนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ 24 องค์นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคานะครับ350 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพังพกานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับผมดูเข้มขลังมากนะครับผมเป็นออกสีดำๆนะครับพี่ๆนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมพระปิดตานะครับผมพังพกานะครับ หรือว่าวัดเขาอ้อนั่นเองนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้ครับ นี่นะครับผมใต้ฐานนะครับ เขาอ้อพัทลุงนะครับผม เนื้อนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆ350 บาทนะครับผมแบ่งปันเลยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมท่านใดสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ